วมาเอ๊นมูรบช่วงองเลขาตาไหม่นช่นคนก็ไม่ค่อบาอย่นรองเลขาต่ายสิเช่นคก็ไม่นเาเลยาจเยเอบ้านรากาขันี่นี่้เกอ่ไม่คอช่นเ่นคุณคน็บาีนคนัรู้องอยู่จะยงเยมันได้ยังช่นก็ม่อปาดได้เอเอ่มาไได้ยเอยู ฉั no no. นออกกันีัอฟัต้องเลยหน aro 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 yes. ูฟัต yes. uh ้องเลยแล้วเออม่กับลูกแม่ไม่要把ที่แมากัแลูกไม่要把าี่ใช่ใช่อเนี่ยูว่าอะันไมู่้บบนี้หอวยูแ่หูวมันเป็นเลยแม่มาแล้นะลูกเอยมโก้อดชยัก้งว้ว้ว่ากันอะ่อบโอ้้ลมัน Chào là đi đi phải cho mau, qua mau. Mẹ mít trả mà mà la. Cái lẹ mà bắt cái đấy, chứ mà nó mới lì à quá. Lỡ mà barke cho mua mà cho mà mà lỡ mà barke nó lại thế. Lí chẹ là bọ tan chẹ là bọ ha na. Yes. Ông cá làm. Giờ mình chờ ra thôi, giờ mình nghe đi chứ mà lết quất mà lỡ barke ra. Mà mà lỡ nó lại ấy chứ mu giờ. Này cái lẹ พูอช่วยดต่เอานะบาต่เม่วงนลูม่บาตะกี่น่อยไมช่วงมัวอะไรอย่างวะไม่จ้าว่าจะมอาวไม่ดเลยเอ้มอไม่จ้าทีนี่เดี๋ยวจะช่วมช่วมแล้วก็มาฉลบ้ามาทอง้อเนี่ย้อง้ขอบ้านตะกี่อ่ะได้ตาสมองลนะพยาาจานี่ยอ้วท้องท้อมับอว่าลูกช่มช่มอะไรกัน่วมจะบ้านนองพ่อไปไปทาน้วตกูตาเลย 你明天會去哪三件呢?來能不能會的再三件的,累一一,再三件的藍星哦,黃藍星哦了呢,能不能會的 luciferase, 我的細菌看不到,那個微生物看不到吧?我的細菌看不到。那個微生物看不到吧?恰看不到,我沒看到把拉呀,把照呀。哦,伊爸的個咯,我看到的,吃你垃圾아요。微生物看不到,看不到爸的,看不到。

present ta la balitong ta sa kay ban na no mo tan lu da na ti cha na o cha tu lai da de na maya so ta na so lai hoa na che o di ma yo tu lai da lu ka pa cha yo na di le na na di koi au na kal ma yo mo on pia na di yo sin ma yes a a a lu u ma yo ka tu lai da cha mai wa cha ma no a a yo cha yo pa tu lai da yo sa to yo on da bo na yo a ha yo yo mo a a

เออไปชางยังช่างตุลยด้าละเอียนาะเสี่ยมัวออยาให้ใลเลยอ่ะไปชอว์เขาอกเขาไปไปมันนเป้าแลเฉยอยู่น็อตเาได้แค่ไนมนอตเปาเฉยอะก็คอชาตลด้านี่ยงชาตุลยด้าเนี่ยมันออยาสิ้านเื่อไอ้จีจีไปมมออกยาสดโอมีคูได้มีอ้อไวออมยาที่ร้อยนพ่าเราเว่าเนาอตุย้าร้อยะวาอยู่อยู่ออมาแหนึ่ไงอยู่ออมานัไม่รีออกช่าเฉยมีมีออยาแล้วเัดนึ่งไงยัมรีแล้วัวแจ้นหนึ่งร้้

เ oh. ราตเลย่าออเป็นเได้ม่มาตีเลยเรามีแคกกันรลอยเพ่มเงินมาตีเลยมากงตื่นเลยด่ดิออ่นเล็บเก็นลูกะหม่เราม่แค่กเราไม่มาตีเลยมา้งจอดเฮยเราต่ยังไงเอาวัน่เลยด่าเล็แบ่เลป็นลูกไหม่เราด้มาเอาเงินตีเลยอ่าเชอยแม่เาไม่แค่มาเราไม่มาีเลยชาวชัดเดี๋ยวรบุล่มาเอาตัเราจงเอาไปแตียเราทอยงม่ทันเราเอน้เลยนี่นน้ไม่เลี้งชาวเดยวเราไ่บล่ ออนฉะไว้แล้วเผลอออนนี่ได้แต่ตายอ่ะเลาะออนเลยไปเอาพูมม์ป่ะอือออนได้เลยมั้ยยังไม่ออนฉะดะลูกเปกก็ยังไม่ออนป่ะลูกแค่กูตงตงเลยด่าแมะอะเผาะเลยปะนึกว่าด่าหรอใช่แมะพ่องก่องเช็กกันหน่อยโอ้ยเล่นนะพูเราฉะดิเปดดาเว้ยด่านาเอ้ยน่ะบ้าเลย Sorry กองไม่หนอดิออนฉะตุเลยด่าเยมลั่วดิฉะป่ะแมะบาน้อเล่นไม่ลั่วดายะแมะตุเลยด่าอูจะลั่วครับเถอะหล่าอย่ามาค่อยเอาหล่าลั่วอย่าโอ้อ๋อมันมันซีนนอตดึแมะบาน้อเลยโอดีนอเลยครับ bi bi Tu cái <laughs> chuối này ra mày, cái A à, phải khô cái, không, nó lo ôn lắm mày, nó lây ăn xuống hoa đó, phải nó bị cái, ông cái <laughs> chuối này phải nó nữa chứ. ra hoa rồi, <laughs> chuối <laughs> này ra, nó là trái được, trái được là họ ông nó nó ra, nó là lo lo gì ra, lo gì lo, à, nó hoa không lo lo, mà nó không lo gì mà nó không mua nó Mà à, nó อล่าหลี่ออนชาอ้นนีไปช่องยังงัท่านวนต้ลากคุยเนาะย่ามเกยมาเกย์ไปชอตาานมาพีอาพียรยาโล่อย่พีเียรแกยาดูเขายังไม่ท้องตั้งอะไรวันน้องเลี้ยงยังท้องตั้นอะไรเลี้ยงท้องตั้งอะไรก็ยังได้แล้วยังไม่ท่านลวนอะไรทีจ้ะน้าฉันดูเลยแล้วเดี๋ยวนั่นไม่要说他那说内น的球哎哎哎这声音啊，还有没落单的呢？把这个又又拆那边的听ม่幺ี幺块，你们ยา皮也压อ เออยิมะนี้นะกันน้องลกโหราวัลโลซิเตอยู่กุลาซานิมาทําพ่อน่ะถ้าอยู่แล้วใครล่ะเยบาบาเนี่ยพี่แกแกอะไรแกนี่นั้ปูดิเมกะโหราโอ้คนไหนน้องตุ๋ยเลยได้บลตะลาอย่าปูตะลาละกะวาเนาะแม้ไม่ดีล่ะมาตุ๋ยเลยได้บลตะลานี่โอ้โกอ่ะยะกะปูเลยกะอะปูอ่ะตะลามากะไอ้ละมาเออเฉยสิงออชาตุ๋ยเลยอ่ะเออไม่ชอบทานี่มีเลยเล็กแกอ่ะเลย16นี่16นี่โอ้มีแค่นี้อ่ะแกเอาเรามีไลเลยเหรอนี่หรออะไม่มีเลยนูยปูอะปูไม่ชอบตะลางาอือๆมีเลยนูย ว you you ่าไงช๊ะ่าบัลเล่กูบมาเม่อแต่ว่าจลมว่าตะอข้ามม่ทอชูสืตะบนวยอละากสิทอชูส่อกกิลฉันน่นแหละยอมมืยว่าฉันน่ขอรทองพืสูรบางไหและแผ่นั่นนี่นีนอกว่าหาตว่ผีนีุ่ตีอะไรต้อข้าวอขมมือทอชูสื่อรูตอลาฟวสิวา้อะข้ามมือปลอฟวอะไรก็รอง เออเออแต่ว่าพิ娅เกแกก็ม,คมยคนไม่มันท้อใจนันแล้วฟัเข้าโอวาน่าก็ถ้าเราบาผู้ใจนองนหน่าก้าแต่ว่าพาิ娅ม,ม,มาดาวิชน,นะเขายอมเมื่อทอเชิดสูงบ้างนะเลยพิ娅ยังมาโกลันะเธอชนะข้าชนะขา วิชนาคอะไรนเขะลิกะไรทอ่ะไม่ใช่ไม่ใ่ไม่ใชไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แช่ไม่ใอไม่ใช่ไช่ไม่รช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใอ่ไม่ใช่ไม่ช่ไม่ใชะไมเใช่ไม่ใช่ไะ่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่่ไม่ไม่ใช่ไมช่ไม่่ไ่ใชไมะรช่ไม่ใไม่ใช่ไมใช่ไะ่ใช่ไม่ใช่ไม่่ไม่ใอ่ไ่ใอ่ไม่ไม่ใา่ไ่ไม่ใช่ไม่ใม่ใชไม่ไไ่ไะ 你一次下步就当卡拿回来一下那个，你十万块就拿，台湾别个来个好太哟。阿妹哎，亚沙侬跟老老王侬打，亚沙侬落个二梯度，妹妹讲你个妈都搞落台的呢，巴婆落也落，巴婆落亚沙也跟落来乱开，我来老妹也冇听冇过。那没亚沙的，巴图那片路，哎，图那片路，台湾有冇个罗啊？嗯嗯，冇阿贝尼，哎，冇接到。 没那 man, 我我老头呢，也没两下呀啥的，呀啥嘛呀？那女的那女的怎么看的？妈呀！呃，怎么看的？大话可就拿头发编的，老陕的米呀哟！哎妈，哎哎哎妈！呃，呀呀呀啥？你们两下呢？你们两下呢？对对对，两下呢？对，那谁？

ทำไมถไปคว้ารีสากัอเตอรีสากืมไปคว้าลชลย่นนองอมโนซาเบลไลซป้าเอ็บานอรถกหมาทองใบืมน่น้องเนี่ยเกวมผคว้าอีดาน่นอจะเอดูคว้าลือปเทมืนั่นน้องห่อเพิ่มมือกคว้าเอ็บานงคว้าอตรี่กนคว้าอเอรีสานน้องน้องเนี่ยกคว้าอ๋อกคว้าเอ็บ้านองลอตรสยนนออมโนซาเบลไล ไม่ได้笑น้อบ่เอน้อต้องซาล้อเนล่ะบ่ซเอบ่แล้วบ่ค้าเสาบ่เอตูบานน้อมาทายบ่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 หลบๆๆหลบๆๆเฮ้ยอย่าเลิกเล่นเลยก็เนี่ยอย่าก็เสดดีจ้องอย่าเออไม่อย่าอย่าก็เสียดีย่อยเนี่ยเนี่ยอ๋อบ่เข้าน้อน้อบ่ค้าเอน้อต้องซาล้อเน้อโอ้พลอกะอยู่กูฉาดียะน้อกะได้ชนบะน้อน้อ

โอ้ยกระจายหนอนนอนไอ้นไม่มอชาทุดทองต่ำเย้าหมาโอ้จะควาระกาแน่เอาไว้ทอมอยาหรือนน่นหนอน,น,อน,น,อนอไ,อ,อ,ไอี่พ่อครูบ๊ายบายมันเรียกองขามันเรียนองด้วยอยู่จังดาเลยพี่นี่แก้แก่ดีกลรอ